สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะ ที่ช่องของแอมนะ Amy Kitiya นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะนั่นก็คือนี่เลย คุณนุ่น NOBLUK นั่นเองนะคะ ต้องเรียกคุณด้วยนะ เกลียดเหนียงว่ะ <laughs> ซึ่งวันนี้นะ เราจะมาทำคลิปแบบสนุกสนุกกันนะคะ ปิดตากินขนม ซึ่งแอมคิดว่านางน่าจะเป็นแบบสายขนม
ด้วยความเห็นแก่กินของเราน่าจะได้อยู
น่าจะได้อยู่
่
น่าจะได้อยู่อ่ะเมื่อไม่ให้การเสียเวลาขออนุญาตปิดตาเลยแล้วกันเนาะ
ได้อ่ะรีบปิดจะได้รีบกินอยากกิน อันนี้ผ้าคลุมหัวพี่ตีใช่ไหมเหม็นใช่ ตื่นเต้นตื่นเต้น
เราจะมาเปิดกันที่อันแรกนะ ซึ่งอันแรกคิดว่านางน่าจะทายถูกแหละ
อันนี้คือเลือกมาที่ชอบด้วยป่ะเนี่ย ตอนแรกกะว่าจะเอามากินเอง แต่พอไม่หมดก็เลยเดี๋ยวให้น้องรักกินดีกว่า
รู้แน่เลย
โปเตโต้ ใช่ปะวะ
สงสัยนางจะหิวนางก็เลยทายผิดหรือเปล่า
ปาปริก้า
เออ
ถุงเหลืองๆ
ดู
ข้างหน้าถุงมีสารพัดผัก
เฮ้ยนางรู้จริงว่ะดูดิ นางต้องเป็นแบบว่าแฟนคลับแน่เลยอะมาที่ชิ้นที่สองนะ นี่จะ อ้าปากฮะ
ชีโต้รสชีส
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ชีโต๊ดอ่ะ
อ้าว
มันไม่ใช่ชีโต๊ดด้วย
ยี่ห้อ ที่ไม่ใช่ชีโต้
เออ
แต่เหมือนอย่างนี้
เออ
ไม่มี
น่าเกลียด <laughs> อันนี้นางทายผิดนะคะ แต่นางทายถูกนะบอกสีส้มรสชีสนะคะมาที่อันต่อมานะคะ ว่าน่าจะทายถูกหรือเปล่า
ทวิตเตอร์ที่มันเอาไว้ ทวีต
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ นี่ตลก
มู
นี่ตลก มุก 90 ปะเนี่ย อะไรวะ น่าจะทายถูกแล้วล่ะ
ชีโต้รส corn cheese ทวิตเตอร์
อะไรนะ อะไรนะ
ทวิสเตอร์รส corn cheese
ใบปะทวีตถูกแล้ว แต่ไม่ใช่ทวิตเตอร์
ทวิส
ทวิตแล้วอะไร
ทวิตอะไรอ่ะ
ทวิตเตอร์มันโซเชียลไม่ได้หรอ
ทวิสโต๊ด
ไม่ใช่แล้วคุณนุ่น คุณนุ่นมีความแบบมั่วแล้วล่ะ อันนี้มั่วแล้วนะคะ
ก็เอาชีโต๊ดกับทวิสมารวมกัน
เฉลยแล้วกันเนาะ ที่กินไปเมื่อกี้เขาเรียกว่าทวิตโก้
โอ้ย
เฮ้ย ทายผิด2อันแล้วนะเฮ้ย อีกอันนี้ไม่น่าจะผิดแล้วล่ะ ถ้าผิดก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ นี่ค่ะ ใบก่อนไหมใบก่อนกินไหม
อ่ะ
อ่ะให้จับ ให้จับ
เฮ้ย
กูว่าทายผิดอีก
พิลลี่
ถามจริงที่บ้านเคยซื้อขนมกินบ้างไหมเนี่ย ให้อีกหนึ่งคำ
ไมโลโปรตีนแดงแดง
ถูกค่ะ ต้องกิน3คำนางถึงจะทายถูกนะคะ
ก็จริงๆรู้ตั้งแต่แรกแต่ทำเป็นทายไม่ถูกเขาจะได้กินเยอะ
ไม่ใช่อะไม่ใช่อะมีความ เกลียดเสียงหัวเราะนางว่ะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นขนมเด็กอนุบาลนะ ให้ดมก่อนให้ดมก่อน คุ้นๆไหม
ๆคอนพับ
เฮ้ย อะไรวะ
จมูกดีเหมือนหมาแต่ลิ้นจระเข้มากไม่รู้รส
อ่ะกินซะหน่อยไหนๆก็ทายถูกแล้วอันนี้ต้องยอมให้นางแค่ดมกลิ่นก็รู้แล้ว
อ่ามีอีกไหมยังไม่อิ่ม
อันนี้เชื่อว่านางต้องทายไม่ถูกแน่เลยว่ามันคืออะไรนะ เพราะว่าเราก่อนเลือกเราดูมาแล้วล่ะว่านางต้องทายผิดนะเราก็เลยเลือกมา
อ้าวอ้าว ดูถูกความสามารถ
ดูฟันไหมดูฟันไหม ฟันข้างล่างฟันข้างล่าง
เฮ้ย พอไม่มีอ่ะไม่รู้เลยอ่ะ แต่อร่อยว่ะ
เอออะ
ขอ
รู้แบรนด์ไหมคะ
ดีดีเดี๋ยวขออันนี้กลับบ้าน ไม่รู้โกริโกะบ็อกกี้เพชรโกริโกะ
เออโกริโกะแต่ว่าไม่ใช่ป๊อกกี้เว้ย
สตรอเบอรี่
เออมันสตรอเบอรี่อะไรกินไปกัน <laughs> ยอมแพ้ปะคะยอมแพ้ปะคะอ่ะยอมแพ้ให้กินอีกหนึ่งอันนะคะเพราะนางบอกอร่อยค่ะ
ยอม เย้
เฉลยนะคะพีจอย
เฮ้ยโคตรอร่อย
ที่แบบเขาจะดังในญี่ปุ่นอะ
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
เออแต่อันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง มาทายกันต่อไหมฮะ ยังฟินอยู่ยังฟินอยู่อันนี้เป็นขนมแบบต้องเคยกินอะแต่ว่าจะทายชื่อถูกหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะ
ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจ ต้องลองชิม รสปลาหมึกอ่ะ
เออ อะไรอะ
อาริงาโตะ
อาริงาโตะอะให้กินอีกอันนึงให้กินอีกหนึ่งอันพอแล้ว
อ้าว
จะดูดีว่านางจะกินแบบจะทายถูกไม่ถูกนะ
สุดท้ายแล้วเหรอ
สุดท้ายละ
ยังไม่อิ่มเลย
จริงๆมีอีกสองอันจะกินสองอันหรือจะกินหนึ่งอันให้เลือก
สองอัน
อาจจะกินสองอันโอเคอาจัดไป
ได้กลิ่นแต่น้ำหอมเนี่ย
เอาตายแล้ว เฮ้ย ของขนมอยู่นี่
โอ้โหโดริโทซองสีฟ้า เวลาจับแล้วมือส้ม
เออถูกทุกอย่างเลย
ๆโรลเลอร์โคสเตอร์
เออคืออะไรเนี่ย
ซองสีน้ำเงิน
มีความเฮ้ยนางรู้จริงว่ะนางรู้จริงว่ะเฮ้ย
วงสีส้ม กินแล้วแบบติดมืออ่ะแล้วชอบแบบลูดกับมือโอ้ยอร่อยผงชูรสแบบ มันดี
เกลียดท่า อ่ะซองสุดท้ายแล้วซองสุดท้ายแล้วนะคะ
ถ้านี้ถูกนะคะได้ขนมทั้งหมดกลับบ้านไปเลยเย
แย่ค่ะเอาให้นางกินนะคะนางจะได้อ้วนๆนะคะดิฉันจะได้ผอมคนเดียว
้
เลวเนาะ
ลายมาก
เป็นคนเลวมากเลยอะ
นั่นแหละเรโนริสาหร่าย
มันไม่ใช่เลเว้ย
เลโซ
มันก็เลดีวะ มันเป็นเลแบบ
เลแผ่นเรียบรสโนริสาหร่าย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เกือบถูกแหละจริงๆมันก็เลแหละเฉลยเนาะ break
อ๋อ
แผ่นนะคะเป็น break อันนี้นะคะ เฮ้ยจะบอกว่าทายขนมกับนางนางทายถูกเยอะว่ะแสดงว่าเป็นนางเป็นแบบสายกินจริงๆอะ
ก็ดูตัวดิ
มีของจริงนะเกลียดเสียงหัวเราะอะเฮ้ยเชื่อว่าหลายๆคนนะน่าจะไม่เคยแบบไม่เคยได้ยิน NOBLUK หัวเราะแบบเต็ม steam นะ
<laughs>
ซึ่งอย่าอยู่ใกล้นางมากจนจะเพี้ยนแล้วอะกินเข้าไป เกลียดวะ พอสักทีตอนแรกจะให้นางกินอันนี้ก่อนแต่นางคงทายถูกก็เลยแบบไม่ให้กินดีกว่า
โอ้โหโอ้โหไก่ย่าง
ไก่ย่าง นะ
น่ากินอ่ะน่าจะเก็บไปกินเองไม่ใช่อะไรหรอก
นั่นแหละ มีความเหนียว
เพราะว่าทั้งหมดอะเป็นของเราแล้ว
ให้นางไปนะคะสำหรับขนมทั้งหมดนะคะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ NOBLUK ก็ทาย1 2 3 4 5 อันนะคะ เฮ้ย5 อันเลยอะ สายหนมเกลียดเหนียง <laughs> โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะวันนี้ก็แบบมา
ถูกใจเราด้วย
collab กันนะแบบสนุกสนานเบื่อแต่งหน้าก็เลยแบบว่ามาทำแบบนี้บ้างนะคะเผื่อจะถูกใจนะถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรออกมานะคะก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามในช่องของนุ่น NOBLUK นะคะว่าแอมเนี่ยจะไปทำอะไรนะจะสนุกแค่ไหนอย่าลืมเข้าไปติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เตาสวัสดีสองรอบ
สองรอบคืออะไรล้อเลียนนะบ๊ายบาย